สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Streamer แล้วก็ Caster กันค่ะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง เพื่อนๆหลายคนนะคะ ตอนนี้ก็คงที่จะอยู่ระหว่างการตัดสินใจนะคะว่าเราจะเป็นสตรีมเมอร์หรือเราจะเป็น caster ดี คืออันที่จริงแล้วสตรีมเมอร์ก็คือ subset หนึ่งของ caster ค่ะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ caster นั่นเอง แต่ในสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการสื่อสารง่ายต่อการพูดในคลิปนี้นะคะ นุชขอนิยามว่าสตรีมเมอร์คือคนที่ไลฟ์สดไลฟ์ gameplay แบบสดๆ แบบเรียลไทม์ณตอนนั้นเลย และสำหรับ caster นะคะก็คือคนที่อัด gameplay เอาไว้ พากย์เอาไว้ และนำมาตัดต่ออัพลงอินเทอร์เน็ตในภายหลังค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นคำนิยามเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ คือนุชยังไม่รู้ว่านุชจะหาคำสั้นๆ มานิยามทั้งสองกลุ่มนี้ยังไงดี คือมันก็ไม่ค่อยถูกต้องสักทีเดียวค่ะ ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นุช Skip_Cutscene เป็นสตรีมเมอร์คนไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งใน Twitch สามารถติดตามนุชได้ทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ คลิปนี้นะคะ นุชหวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าเราจะเป็นสตรีมเมอร์หรือเราจะเป็น caster ดี เรามาดูกันค่ะว่าระหว่างสตรีมเมอร์และ caster ในฐานะคนที่ทำงานมันแตกต่างกันยังไง สตรีมเมอร์คือคนที่ไลฟ์สดเล่นเกมแบบสดๆ ณ เวลานั้นเลย ณ ตอนนั้นเลย ในขณะที่ caster จะเป็นการบันทึกเป็นวิดีโอแล้วอัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตในภายหลังค่ะ การเป็นสตรีมเมอร์นี่นะคะ คือตัดต่อแก้ไขอะไรไม่ได้เลยค่ะ ทุกอย่างคือสดเรียลไทม์คือมันหลุดออกไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็คือมันไปเลยค่ะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว สำหรับ caster เราสามารถที่จะตัดต่อได้ แก้ไขได้ ทำไม่ดีอัดใหม่อัดซ้ำพากย์ใหม่ได้ ก่อนที่เราจะอัปโหลดนะคะ เราสามารถแก้ไขได้ตลอดเวลาค่ะ การเป็นสตรีมเมอร์นะคะ เราควรที่จะต้องตรงต่อเวลาค่ะ มีตารางเวลาการสตรีมที่แน่นอน เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ที่เขาติดตามเราเขาจะได้รู้ว่าเขาจะพบเจอเราได้วันไหนและเมื่อไหร่ อย่างเช่นตัวนุชเองนะคะ นุชสตรีมใน Twitch ทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เวลาตั้งแต่ สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ ในขณะที่ caster นะคะ คือเราจะอัดคลิป gameplay ของเราจะพากย์เสียงอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้ เพียงแต่ขอให้เราอัพคลิปสม่ำเสมอเท่านั้นเองค่ะ สำหรับสตรีมเมอร์นะคะ คนดูจะนิยมเข้ามาดูกันสดๆ ณ ตอนนั้นเลยค่ะ เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกัน ไม่นิยมดูย้อนหลังค่ะ แล้วเมื่อเราสตรีมจบ คลิปนั้นก็จบไปค่ะ ในขณะที่ caster ค่ะ เมื่อเราอัดเสร็จเราเล่นเกมเสร็จแล้วยังไม่พอค่ะ เราต้องมานั่งเช็คคลิป ตัดต่อคลิป อาจจะพากย์เสียงซ้ำหรือเล่นใหม่ ตรงไหนที่เราดูว่ามันยืดเยื้อเว่นเว้อน่าเบื่อเราก็ต้องตัดทิ้งไปค่ะ เลือกเฉพาะตรงที่น่าสนใจ น่าติดตาม แต่ข้อดีอีกเรื่องนึงนะคะ คนที่เป็น caster นะคะ ที่ process คลิปอัพลง YouTube อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือจะมีคนดูมาดูเรื่อยๆค่ะ คือผ่านไปเป็นปีแล้วก็ยังมีคนเข้ามาดูค่ะ ในด้านของการสร้างรายได้นะคะสตรีมเมอร์จะได้รับรายได้จากการสนับสนุนจากคนดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Subscribe เปย์ดาว Bit Cheer หรือว่า Donate ค่ะ ในจุดนี้นะคะสตรีมเมอร์เขาสามารถที่จะทำ Overlay ค่ะ Alert ว่าในขณะนั้นๆที่เขา live stream อยู่นั้น มีใครสนับสนุนมาอะไรยังไงบ้างค่ะสำหรับ caster นะคะ รายได้หลักจะมาจากการโฆษณาแล้วก็สปอนเซอร์ค่ะ ซึ่งกว่าที่แต่ละช่องจะมีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ย คือเราต้องเป็นที่รู้จักช่องของเราจะต้องโตมากๆในระดับหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะมีสปอนเซอร์เข้ามาสนใจค่ะ เข้ามาขอร่วมงานกับเรา และอีกช่องทางหนึ่งที่เหมือนสตรีมเมอร์ก็คือการ donate ค่ะ แต่ตรงเนี้ยคนที่เป็น caster นะคะจะจะได้รับความสนใจในเรื่องของการสนับสนุนการ support การ donate ไม่เท่ากับคนที่เป็นสตรีมเมอร์ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันไม่มีการ alert ขึ้นบนหน้าจอค่ะ คือคนดูเขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่ามีส่วนร่วมด้วยเท่าไหร่ แพลตฟอร์มสำหรับ caster และสตรีมเมอร์ที่จริงทั้งสองแบบนะคะ เราสามารถที่จะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันได้ค่ะ แต่ด้วยการ support ของแต่ละแพลตฟอร์มที่มันแตกต่างกันนะคะ แล้วก็พฤติกรรมของคนดูที่แตกต่างกันสตรีมเมอร์นะคะ ส่วนมากตอนนี้ในไทยนะคะ ก็จะนิยมเป็น Facebook แล้วก็ Twitch และสุดยอดแพลตฟอร์มของ Caster นะคะ ก็คงหนีไม่พ้น YouTube ค่ะ เกมใน สอง แบบนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีความแตกต่างกันค่ะสำหรับสตรีมเมอร์นะคะ เราสามารถที่จะเล่นเกมซ้ำๆเดิมๆ คอนเทนต์เดิมๆได้ อาจจะเป็นเกม Multiplayer หรือเกมที่เราสามารถที่จะเล่นกับคนดูแล้วก็เพื่อนๆได้ค่ะ แต่ในทางกลับกัน Caster จะไม่ค่อยนิยมเล่นเกมคอนเทนต์ซ้ำๆเดิมๆค่ะ มักจะนิยมเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆ หรือเป็นเกมเนื้อเรื่องที่มี progress ไปเรื่อยๆ ค่ะ เมื่อเล่นจบเกมแล้วก็นิยมที่จะเปลี่ยนเกม สำหรับเกม Multiplayer นะคะ ก็มักจะนิยมที่จะคัดเฉพาะไฮไลท์นะคะที่น่าสนใจ หรือเป็น Tutorial ค่ะสำหรับคนที่ search Google search YouTube มานะคะ หา How to หาวิธีการเล่นในเกมนั้นๆ แต่จะไม่นิยมลงคอนเทนต์ซ้ำๆในรูปแบบเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณสนใจที่จะเป็น Game Caster นะคะ คุณจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ Create Content ให้ไม่ซ้ำกันค่ะ แล้วก็ต้องมีงบที่มากพอที่เราจะซื้อเกม ที่เราจะเล่นเกมที่หลากหลาย สามารถสร้างคอนเทนต์ที่แตกต่างกันในแต่ละคลิปได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนที่มีความสามารถและมีเวลามากพอ ก็สามารถเลือกที่จะเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็ Game Caster พร้อมกันได้ค่ะ คือตรงนี้มันไม่มีกฎตายตัวนะคะสำหรับคนที่เป็นสตรีมเมอร์เราก็อาจจะทำคลิปไฮไลท์ลง YouTube บ้างเป็นครั้งเป็นคราว หรือคนที่เป็น caster นานๆ ครั้งเราจะมาสตรีมบ้าง เพื่อพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆที่ติดตามเรา เราสามารถเลือกส่วนผสมในทั้งสองรูปแบบนะคะ ให้เหมาะกับเราได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นุชต้องขอลาไปก่อน Happy Streaming ค่ะ